Leawtae Jeab มาแล้วจ้า อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ติดตามเขาด้วยนะ มาแล้วมาแล้วฮึบฮึบฮึบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มา มาดูกันว่าวันนี้มีอะไรบ้าง สองสามวันที่ผ่านมาของใช้ภายในบ้านของเจี๊ยบหมดแล้วจ้า เจี๊ยบเลยไปสั่งของใช้มาเพิ่มเติมจาก Youpik จ้า เจี๊ยบได้ส่วนลดจากการเป็น Youpiker ด้วยนะ เพราะเจี๊ยบเป็น Youpiker ไง เจี๊ยบถึงได้ส่วนลดตัวนี้ ช็อปคุ้ม คุ้มค่าจริงๆ วันนี้เจี๊ยบไปช็อปของใช้มา เป็นน้ำยาซักผ้า และน้ำยาปรับผ้านุ่ม และก็มีในกล่องนี้อีกหนึ่งกล่อง ช็อปเพลินกันเลยทีเดียว เพราะว่ามันมีส่วนลดส่วนต่าง และแถมได้ค่าคอมมิชชั่นคืนอีกต่างหาก ใน Youpik มีของให้เลือกมากมาย ทั้งของใช้ เครื่องใช้ไฟฟ้า เสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่ม ตั้งแต่ของชิ้นใหญ่จนถึงของชิ้นเล็ก และครั้งนี้มา tie-in ของใช้ในบ้านกันจ้า ถ้าทุกคนสนใจสามารถเข้าไปในเว็บของ Youpik ได้ เพียงแค่โหลดแอป Youpik และใส่รหัสคำเชิญ หกหกแปดเจ็ดเก้า ย้ำใส่รหัสคำเชิญ หกหกแปดเจ็ดเก้า แล้วคุณจะได้ส่วนลดจากการช็อปสินค้าในแอป Youpik นี้จ้า เดี๋ยวเจี๊ยบจะลองแกะดูว่าในกล่องนี้ที่เจี๊ยบสั่งมา มันได้ตามที่สั่งหรือเปล่า เดี๋ยวลองแงะดูก่อนนะว่าข้างในมีอะไร เท่าที่จำได้อีกอย่างหนึ่งที่เจี๊ยบสั่งไปน่าจะเป็นเจลล้างมือของ Protex จ้า ผสมสูตรน้ำผึ้ง เพราะตอนนี้เราอยู่ในสถานการณ์โควิดใช่ไหม ก็ต้องดูแลความสะอาดของเราด้วย เจี๊ยบเลยซื้อเจลล้างมือมาเป็นส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิตในยุคและสถานการณ์แบบนี้ แค่แดน น้องแพ็คมาอย่างดีจ้า มีบับเบิ้ลห่ออย่างแน่นหนา เจี๊ยบสั่งมาครึ่งโหลจ้ะ ทั้งหมดหกขวด ไซส์กำลังพอดีมือเลย โห ใช้ ใช้ได้ยาวเลยเนี่ย รอบเนี้ย ใช้ได้ยาวจริงๆ ทั้งสามชิ้นคุ้มค่าคุ้มราคา เพราะเจี๊ยบได้ส่วนลดจากการใช้แอป Youpik และรหัสเชิญของเจี๊ยบเองจ้า ถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปดูในแอป Youpik ได้นะ โหลดแอปมาแล้วก็ใส่รหัสคำเชิญ หกหกแปดเจ็ดเก้า ส่วนลดทุกอย่างคุ้มค่าคุ้มราคาจากการช็อปในแอป Youpik นี้จริงๆ เจี๊ยบ confirm เลยจ้า นอกจากนี้แล้วคุณก็สามารถที่จะได้ค่าคอมมิชชั่นจากการขายของในแอป Youpik ได้ด้วยนะ เพียงแค่คุณอดโหลดแอป Youpik นี้ และใส่รหัสคำเชิญของเจี๊ยบคือ หกหกแปดเจ็ดเก้า คุณก็สามารถเป็น Youpiker ที่สามารถสร้างรายได้จากการใช้แอป Youpik ขายสินค้าโดยที่ไม่ต้องสต็อกของ ไม่ต้องสต็อกสินค้า ทางแอป Youpik จะจัดส่งสินค้าที่ เราได้ทำการเลือกซื้อในทันที หรือสามารถแพ็คสินค้าให้ได้ทันทีที่ลูกค้าต้องการสินค้าและจัดส่งให้ถึงที่ถึงที่หมายจ้า เอาล่ะมาดูสินค้าที่เจี๊ยบได้ช็อปกันมานะจ๊ะ อันนี้คือเจลล้างมือ ครึ่งโหล มีหกขวด น้องแพ็คใส่กล่องมาอย่างดี ถึงมือเจี๊ยบภายในสามวัน ทั้งสามอย่างที่ได้มาคุ้มค่าคุ้มราคาใช้ได้นานหลายเดือนเลยจ้า ทั้งน้ำยาซักผ้า น้ำยาปรับผ้านุ่ม แล้วก็เจลล้างมือ สามอย่างนี้เจี๊ยบได้ส่วนลดและแถมได้ค่าคอมมิชชั่นด้วย เพราะเจี๊ยบเป็น Youpiker ที่สามารถสั่งสินค้าได้ส่วนลดจากการซื้อสินค้า และสามารถขายสินค้าและได้ค่าคอมจากสินค้าในแอป Youpik นี้ด้วยนะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็สามารถช็อปสินค้าได้ แอป Youpik รวบรวมสินค้าหลากหลายหลากสไตล์ และเป็นส่วนหนึ่งของ LaZADa ด้วย ลองไปดูนะจ๊ะ